สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็มี สอง เรื่องสำคัญมาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นวันศุกร์ที่โอ้โหสองเรื่องสำคัญในวันนี้ที่จะมาอัปเดตกันเนี่ยนะครับหลายท่านก็เตรียมพร้อมแล้วก็รอกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับก็เป็นไปในส่วนของที่หลายท่านติดตามข้อมูลข่าวสารสำหรับในเรื่องของการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสห้ารอบเก็บตกนะครับผมมาวันนี้นะครับผมมีข้อมูลมาแบ่งปันกัน แต่ว่าสิ่งที่อยากจะมาเน้นย้ำว่านะครับสำหรับการลงทะเบียนที่สมบูรณ์จะแสดงหรือว่าปรากฏแบบนี้นะนะครับผมก็คือเครื่องหมายถูก แล้วก็ระบบเนี่ยได้รับข้อมูลการลงทะเบียนแล้วนะครับโปรดรอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันผลการลงทะเบียนภายใน สาม วันนะครับอ่าอันนี้คือต้องตรวจสอบว่าท่านเนี่ยลงทะเบียนสมบูรณ์หรือไม่อย่างไรนะครับอ่านี่ประเด็นแรกนะครับ ส่วนคุณสมบัติเงื่อนไขมาดูกันอีกนิดนึงนะนะครับ และก็คู่ขนานกันเลยสำหรับในวันนี้นะครับผมก็คือเรื่องของการประกาศผลรอบสองสำหรับในเรื่องของการนะครับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็แน่นอนครับใครที่รอบแรกน่าจะมีการปรากฏผลการลงทะเบียนสมบูรณ์เนี่ยนะครับนะส่วนมากน่าจะปรากฏแล้วนะครับวันนี้เป็นในส่วนของรอบสองก็คือลงทะเบียนนะครับในช่วงที่สองนะอย่างไรนะครับแล้วผลจะมีปรากฏแบบนี้หรือไม่อย่างไรหรือมีสถานะแบบไหนนะครับวันนี้มาทวนกันอีกสักนิดหนึ่งสำหรับในเรื่องของนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับเริ่มจากในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสห้ากันก่อนนะครับก็แน่นอนว่าใครที่เข้าไปในเว็บไซต์โครงการคนละครึ่ง ดอท คอม เนี่ยก็ไปกดนะครับดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือนะก่อนช่วงเวลาหกโมงเช้าเนี่ยจะปรากฏในตัวนี้เลยนะครับทุกท่านก็คือ สามล้านเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบเก้า สิทธิ์ปรากฏแบบนี้แล้วนะสิ่งที่อยากจะชวนคุยในวันนี้แล้วก็หลายท่านก็สอบถามเข้ามาว่า กลุ่มผู้ที่จะมีสิทธิ์ในการลงทะเบียนครั้งนี้ที่เรียกว่ารอบเก็บตกเนี่ยคือกลุ่มไหนอย่างไรอ่ะมาเจาะกันนิดนึงครับสำหรับในส่วนของนะครับรูปแบบเกี่ยวกับการลงทะเบียนนะครับไม่ได้แตกต่างกันแตกต่างแค่กลุ่มเป้าหมายในการลงนะครับก็คือสามารถลงได้ในส่วนของสองแบบก็คือผ่านทางด้านของนะครับแอปพลิเคชันเป๋าตังที่มีแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งนะครับสามารถที่ลงได้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็สามารถนะครับที่ลงผ่านได้ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม เช่นเดียวกันนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะฮะก็คือ ยี่สิบสาม กันยายน หกห้า เป็นต้นไป หกโมงเช้าเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับกลุ่มที่ลงทะเบียนได้เน้นย้ำมีสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งมาก่อนเลยอันนี้คือกลุ่มใหม่จริงๆนะครับกลุ่มที่สองนะครับก็คือกลุ่มคนที่ลงทะเบียนแล้วแล้วก็ได้สิทธิ์ด้วยแต่ใช้ไม่ทันภายใน สิบสี่ วันที่เขากำหนดนะครับแล้วก็ไม่สามารถใช้ได้อันนี้ก็กลับมาลงใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะนั้นสองกลุ่มใหญ่ๆนี้นะครับ กลุ่มที่เสียดายก็คือกลุ่มคนที่อาจจะใช้นะครับในเฟสปัจจุบันคือเฟสห้าแล้วก็ใช้แปดร้อยบาทไปครบหมดแล้วนะก็มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ให้กลุ่มนี้ล่ะนะครับลงบ้างอะไรเงี้ยนะครับเพื่อเพิ่มเติมอีกแปดร้อยอะไรเงี้ยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นะครับผมหลายท่านก็รู้สึกผิดหวังพอสมควรนะสำหรับในเรื่องของการลงทะเบียนชิงชัยนะครับรอบเก็บตกนี้นะเพราะว่าคนที่เขาใช้เขาก็อยากใช้จริงๆอะไรเงี้ยนะครับอ่ะก็เป็นไปตามที่นะครับกระทรวงการคลังเขากำหนดนะครับสองกลุ่มที่ว่านั้นนะครับเมื่อท่านลงแล้วนะครับก็ตรวจสอบ เอส เอ็ม เอส นะอย่างที่บอกไปว่าลงให้สมบูรณ์ส่วนวิธีการลงนะครับเดี๋ยวทวนให้แบบเร็วๆอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ในเรื่องของข้อความก็จะปรากฏนะครับในการแสดงหลังจากที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มานะก็คือว่าลงทะเบียนสำเร็จโปรดใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเริ่มวันที่สามตุลาคมอ่ะอันนี้คือรอบเก็บตกจะปรากฏแบบนี้นะครับเมื่อปรากฏแบบนี้กรณีที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังต้องไปติดตั้งนะครับในการติดตั้งก็จะต้องยืนยันตัวตนผูกบัญชีจิวเรตนะครับตาม step เขาแล้วก็สามารถที่จะเริ่มนะครับในการใช้สิทธิ์ได้คือสามตุลานะครับไปจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมเลยนะครับก่อนใช้ก็อย่าลืมเลยครับเติมเงินเข้านิดนึงในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังถึงจะใช้ได้นะครับแล้วก็ไปสแกนสิทธิ์นะครับกับร้านถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการนะครับซึ่งก็มีร้านที่เข้าร่วมโครงการมากมายพอสมควรนะครับอ่านี่คือเป็นลักษณะกระบวนการที่ควรทราบว่านะครับเมื่อลงทะเบียนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต้องทำอย่างไรสำหรับคนใหม่น่าจะต้องนะครับทำความเข้าใจนะฮะเพิ่มเติมในส่วนนี้ส่วนใครที่เคยใช้แล้วนะครับแล้วก็ไม่ทันในส่วนของสิบสี่วันนะของเฟสห้าล่าสุดนี้เนี่ยนะครับท่านก็ไปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะทีนี้ในส่วนของนะครับรูปแบบกระทรวงการคลังที่เขาแบ่งปันในเพจ Facebook ของกระทรวงการคลังเลยนะเขาก็ระบุอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของการที่จะลงรอบเก็บตกนี้ได้เนี่ยนะครับสิ่งที่เขาระบุไว้เนี่ยนะครับก็คือไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษในระยะที่สามหรือว่านะครับกลุ่มคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะอันนี้คือแยกชัดเจนอยู่แล้วคือไม่ได้รับสิทธิ์และไม่เคยถูกระงับสิทธิ์ถูกเรียกเงินคืนหรือฝ่าฝืนเงื่อนไขมาตรการหรือว่าโครงการอื่นๆของรัฐโดยประชาชนทั่วไปนะครับที่สามารถลงทะเบียนรอบใหม่นี้ได้ก็คือประชาชนนะครับที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์โครงการนะครับอันนี้คือที่เขาบอกยังไม่เคยได้รับสิทธิ์โครงการหมายถึงอะไรครับหมายถึงกลุ่มคนใหม่ที่เขายังไม่ได้ลงทะเบียนหรือลงทะเบียนแล้วลงไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของกลุ่มนี้แล้วก็ประชาชนนะครับที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการนะครับก็คือล่าสุดคือเฟสห้าแต่ไม่ได้ใช้จ่ายครั้งแรกภายในระยะเวลาที่กำหนดนั่นคือสิบสี่วันนะครับผมก็นี่คือเป็นสองกลุ่มใหม่ๆนะคือกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียนเลยหรือลงทะเบียนแล้วไม่ทันในเฟสห้านะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ตามกำหนดนะครับกรอบระยะเวลาที่เขากำหนดไว้ ภายใน สิบสี่ วันนะนะนี่คือเป็นสิ่งที่เอามาแจ้งกันให้กับทุกท่านได้รับทราบเพราะฉะนั้นในมุมของนะครับรอบเก็บตกหรือว่ารอบเพิ่มเติมนี้ก็ใช้จ่ายนะครับเหมือนกันครับร้อยละห้าสิบแต่ว่าไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันเหมือนที่ใช้ปัจจุบันเลยแล้วก็วงเงินที่ให้ต่อคนนะสูงสุดตลอดระยะเวลาโครงการคือไม่เกินแปดร้อยบาทต่อคนนะนะครับเริ่มใช้วันที่สามตุลาครับจนถึงสามสิบเอ็ดตุลานะครับในรอบเวลาตามที่กำหนดนี้อ่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่กระทรวงการคลังเขาเน้นย้ำแล้วก็แบ่งปันนะครับในเรื่องของกลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์ในการลงรอบเก็บตกนี้นะครับ ทีนี้ในรูปแบบของการลงทะเบียนตามที่แจ้งไปคลิปเมื่อวานอย่างละเอียดแล้วนะครับก็ลงผ่านเว็บไซต์ซึ่งเขาก็จะมีปุ่มสำหรับประชาชนนะถ้าเว็บไซต์นะครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับเลื่อนมาจะมีปุ่มสำหรับประชาชนนะฮะกดเข้าไปเลยแล้วก็นะครับยอมรับเงื่อนไขนะครับในขั้นตอนถัดมานะครับแล้วก็มีการกรอกข้อมูลสามส่วนก็คือเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนไว้เตรียมโทรศัพท์มือถือไว้นะครับแล้วก็กรอกในส่วนของข้อมูลรายได้ของท่านสามส่วนแค่นี้นะครับเมื่อท่านกรอกสมบูรณ์นะครับก็จะมีการให้ท่านเนี่ยรับเลขรหัส โอ ที พี หก หลักก็กรอกใส่นะครับเสร็จแล้วก็จะขึ้นสมบูรณ์ในเรื่องของการที่ระบบได้รับข้อมูลการที่ท่านลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วขึ้นปรากฏแบบนี้นะเครื่องหมายถูกวงกลมแบบนี้นั่นหมายความว่าท่านเนี่ยลงทะเบียนสำเร็จถ้าไม่ขึ้นแบบนี้แสดงว่าท่านลงทะเบียนไม่สำเร็จนะนะครับเมื่อปรากฏดังกล่าวในกระบวนการขั้นตอนลงทะเบียนสำเร็จแล้วรอนะครับภายใน หนึ่งถึงสาม วันก็จะมีการแจ้ง เอส เอ็ม เอส นะครับผมตามที่แบ่งปันไปก่อนหน้านะครับ ในรูปแบบของนะครับผ่านทางด้านของแอปพลิเคชันเป๋าตังแบรนเนอร์สิทธิ์คนละครึ่งก็เช่นเดียวกันใครที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วก็เข้าไปนะครับแล้วก็กดเข้ามาจนถึงนะครับหน้าบัญชี จี พี เอส ของเราซึ่งจะมีปรากฏแบนเนอร์สีเหลืองแบบนี้นะครับท่านกดเข้ามานะครับเหมือนเดิมนะนะครับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเลยนะครับหรือว่าใช้สิทธิ์นะครับไม่ทันภายใน สิบสี่ วันเขาก็จะกดมาแล้วเนี่ยก็จะปรากฏแบบนี้ให้ท่านนะครับกดยอมรับเงื่อนไขข้อตกลงนะครับแล้วท่านก็ติ๊กกดยินยอมนะครับยืนยันแล้วก็จะมาปรากฏในเรื่องการกรอกข้อมูลสามส่วนเช่นเดียวกันนะครับก็คือเรื่องของข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็ในส่วนของข้อมูลอาชีพของท่านนะครับก็จะใส่รายละเอียดไปลักษณะเหมือนกันครับก็จะปรากฏให้ท่านนะครับกรอกรหัสนะครับเลข โอ ที พี หก หลักเช่นเดียวกันนะครับที่ส่งผ่านไปในเบอร์มือถือของท่านที่ลงทะเบียนไว้ในขั้นตอนที่สามนี้นะครับเมื่อได้รับนะครับแล้วก็ใส่หรือกรอกข้อมูลรหัส โอ ที พี เรียบร้อยนะครับเมื่อครบถูกต้องก็ยืนยันนะฮะมันก็จะมาปรากฏในเรื่องของระบบได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยลักษณะเหมือนกันในกระบวนการห้าขั้นตอนในส่วนของการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับทีนี้สิ่งที่นะครับแบบเร็วๆนิดนึงสามส่วนนี้ว่าก็จะมีส่วนนะครับตามบัตรประจำตัวประชาชนคำนำหน้าจะมีชื่อนะครับที่เป็นชื่อของท่านจริงๆนะครับชื่อกลางไม่มีไม่ต้องใส่แล้วก็นามสกุลหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับอันนี้ก็อย่างที่แจ้งไปไม่ต้องใส่ขีดนะครับก็กดใส่ได้เลยนะครับ วันเดือนปีนะครับนะมีแบบไหนนะครับมีเฉพาะวันปีก็ตามนี้เดือนปีก็ตามนี้หรือเฉพาะปีก็ตามนี้นะครับกดใส่ใส่ตรงนี้นะครับนี่คือส่วนแรกนะครับลองกรอกดูนะครับส่วนที่สองก็คือบริษัทมือถือนะครับก็ใส่ตรงนี้สำคัญเพราะว่าจะต้องรับรหัสเลข โอ ที พี นะครับท่านก็ต้องตรวจสอบดีๆนะครับเป็นโทรศัพท์ที่ท่านใช้ในปัจจุบันนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับมันจะต้องพ่วงไปต่อในเรื่องของการลงนะครับแอปพลิเคชันเป๋าตังผูกบัญชีจิวเรตแล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับเพราะนั้นก็ใช้สำคัญในเบอร์โทรศัพท์ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับส่วนที่สามนะครับก็คือข้อมูลอาชีพนะครับก็กรอกตามนี้ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการทำงานเลือกอย่างเดียวนะครับลักษณะงานที่ท่านเลือกเนี่ยครับนะมันมีนายจ้างหรือไม่มีค่าตอบแทนนะครับลองดูนะครับแล้วก็รูปแบบค่าตอบแทนนะครับก็จะมีเลือกแบบนี้รายได้นะครับในช่วงไหนนะครับก็เลือกเหมือนกัน อาชีพเสริมมีไหมไม่มีก็ติ๊กตรงนี้นะครับส่วนมีก็ติ๊กตรงนี้นี่คือเป็นลักษณะสามส่วนที่ท่านจะต้องเจอในการกรอกในวันนี้สำหรับกลุ่มใหม่แล้วก็กลุ่มที่เคยลงทะเบียนอยู่แล้วนะครับก็ไม่น่าจะติดอะไรนะครับเสร็จแล้วก็กดลงทะเบียนยืนยันนะครับก็จะมีเลข โอ ที พี มานะครับเสร็จแล้วก็จะปรากฏในเรื่องของระบบได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้แบบเร็วๆสำหรับนะครับในการลงทะเบียนวันนี้คือ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเฟสห้ารอบเก็บตกนะครับจำนวน สามจุดศูนย์เก้า ล้านสิทธิ์นะก็ขอให้คนที่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์นะครับหรือว่าใช้สิทธิ์ไม่ทันภายใน สี่ วันนะดำเนินการตามที่แบ่งปันไปนะครับนี่คือเรื่องแรกนะครับต่อมาเรื่องที่สองนะครับผมก็เป็นในเรื่องของการประกาศผลนะฮะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งก็เป็นรอบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับรอบที่สองนี้ใครที่ลงทะเบียนระหว่าง เก้า กันยาถึง สิบห้า กันยาก็จะได้ทำการตรวจสอบและประกาศผลอย่างเป็นทางการสำหรับวันนี้นะครับคือ ยี่สิบสาม กันยายนคือรอบสองนะอ่ะอันนี้ก็ตรวจสอบกันส่วนรอบสามนะครับผม สิบหกถึงยี่สิบสอง กันยาตรวจสอบอีกทีศุกร์ถัดไปคือ สามสิบ กันยาตามนี้ในรอบสามนะครับผมส่วนใครที่ลงทะเบียนปรากฏนะครับนะไม่สมบูรณ์นะฮะก็จะต้องมีการแก้ไขตามรอบดังกล่าวนี้นะครับ ในรูปแบบของการตรวจสอบครับเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็จะมีปุ่มนะครับจริงๆเข้าได้สองส่วนนะจะกดปุ่มข้างบนก็ได้หรือข้างล่างก็ได้แต่ก็ต้องรู้ว่าต้องเข้าตรงไหนนะครับลักษณะนะครับถ้าทำการกดในเรื่องของการตรวจสอบก็นี่เลยครับตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนกดตรงนี้แล้วปรากฏในเรื่องของสถานะนะครับที่ท่านจะต้องกรอกข้อมูลนะในการตรวจสอบเนี่ยก็จะมีเลขประจำตัวประชาชนนะครับผมใส่ตรงนี้นะครับวันเดือนปีไม่รู้วันก็มีให้เลือกไม่รู้เดือนก็มีให้เลือกนะครับก็ดำเนินการใส่ให้มันถูกต้องตามบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็กดตรวจสอบข้อมูลปรากฏสองส่วนครับ คนที่นะครับดำเนินการนะครับที่ลงทะเบียนให้สมบูรณ์ก็จะปรากฏแบบนี้ก็เดี๋ยวไปดูว่าไม่สมบูรณ์เพราะอะไรอีกทีหนึ่งเหตุผลของเขาสิ่งที่คาดหวังในวันนี้สำหรับรอบสองนะครับอยากให้ปรากฏเขียวแบบนี้เลยนะผลการลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับผมอ่าแล้วก็เดี๋ยวค่อยลุยต่อในส่วนของอะไรครับด่านที่สองแล้วก็ด่านที่สามตามลำดับในส่วนของนะครับสถานะที่เกิดขึ้นในระบบนะครับการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปีสองพันห้ร้อยหกสิบห้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับในส่วนของนะครับสถานะแรกอย่างที่หลายท่านสอบถามมาเหมือนกันนะว่าเอ๊ะนะครับยังไม่ลงทะเบียนมันหมายถึงอะไรนะครับอันนี้คือหมายถึงผู้ลงทะเบียนใหม่ที่ไม่เคยลงทะเบียนนะครับทีนี้กรณีที่หลายท่านสอบถามมาว่าเอ๊ะถ้าลงทะเบียนสมบูรณ์มันขึ้นแบบไหนท่านครับนะมันจะปรากฏแบบนี้คือบันทึกข้อมูลนะครับบันทึกข้อมูลแล้วนะครับโปรดตรวจสอบนะในเรื่องของการลงทะเบียนของท่านต่อไปนี้ฮะมันต้องขึ้นแบบนี้นะเครื่องหมายถูกแบบนี้ถึงในเรื่องของการลงทะเบียนในเว็บไซต์เนี่ยสมบูรณ์นะลองตรวจสอบดูนะครับหรือสถานะที่สองนะครับขึ้นปรากฏว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนอันนี้ก็ระบุว่านะครับผู้ลงทะเบียนเนี่ยมีการลงทะเบียนด้วยตัวเองเรียบร้อยแล้วอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลตามหน้าบัตรประชาชนนะก็รอสถานะไปนะครับหรือจะเป็นนะครับสถานะที่สามก็คือข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของท่านของผู้ลงทะเบียน หรือนะฮะสถานะที่สามคือข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนถูกต้องนะครับก็จะเป็นแบบนี้สีเทาๆแบบนี้นะครับก็อันนี้นะครับสิ่งที่คนที่ไม่มีครอบครัวหรือลงแบบสถานะโสดนะก็ไม่ต้องทำอะไรก็รอเปลี่ยนสถานะต่อไปในกรณีคนที่มีครอบครัวนั่นคือนะครับอาจจะมีการจดทะเบียนสมรสหรือนะครับไม่จดแต่ว่ามีบุตรอายุต่ำกว่าสิบแปดปีอย่างเงี้ยนะครับเมื่อขึ้นสถานะแบบนี้คือสถานะที่สามนะครับสีเทาๆแบบนี้นะครับข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนถูกต้องเนี่ยท่านสามารถที่จะพิมพ์เอกสารเซ็นลงนามให้ครบแล้วก็ไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนที่ท่านเลือกไว้ในเว็บไซต์นะอันนี้สำคัญหลายท่านมีคำถามว่าเอ๊ะในรูปแบบสถานะเนี่ยมันยังไม่เขียวแบบนี้สักทีนะครับหลายท่านอาจจะลืมนะครับในการที่พิมพ์เอกสารนะที่สำคัญนะครับที่ท่านกรอกลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนเพราะว่าสำหรับคนที่มีครอบครัวนะครับท่านจะต้องไปยืนยันเอกสารอีกครั้งหนึ่งที่หน่วยรับลงทะเบียนอันนี้อย่าลืมนะอันนี้อย่าลืมนะครับส่วนวิธีการพิมพ์เอกสารนะครับเราทำวิธีการไว้ในช่องของเรานะท่านลองมองย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าช่วงท้ายเดี๋ยวขึ้นให้ท่านสามารถคลิกไปเลยว่านะครับในรูปแบบของการพิมพ์เอกสารเนี่ยทำอย่างไรนะครับในช่วงของท้ายคลิปเดี๋ยวมี insert นะครับหรือว่านำในส่วนของคลิปตัวนั้นกลับมาให้ท่านเพื่อกลับเข้าไปดูได้อีกทีหนึ่งนะครับนี่คือสถานะแบบนี้นะก็คือสถานะข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนถูกต้องนะครับอันนี้ก็คนที่มีครอบครัวอย่าลืมนะครับพิมพ์เอกสารแล้วก็ไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนที่ท่านนะครับระบุไว้ในเว็บไซต์นะครับสถานะที่สี่นะครับที่มีปรากฏนะครับก็คือในส่วนของข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้องนะครับขึ้นสีแดงแบบนี้ นะครับพอขึ้นสีแดงแบบนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่จะปรากฏในนะครับคู่ขนานกันก็คือว่าผู้ลงทะเบียนเนี่ยมีการลงทะเบียนด้วยตัวเองเรียบร้อยนะครับมีลงทะเบียนก็จริงอยู่แต่ว่าข้อมูลการลงทะเบียนไม่ถูกต้องอันนี้จะต้องทำการลงทะเบียนใหม่เขาจะมีปุ่มคำว่าเริ่มลงทะเบียนตรงนี้ให้นะครับนั่นหมายความว่าให้ท่านเนี่ยกดนะครับในเรื่องของการเริ่มลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปดำเนินการกรอกนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับชื่อข้อมูลของท่านอะไรเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับถึงจะดำเนินการนะครับสำเร็จหรือว่าขั้นตอนถัดไปได้นะนี่คือสถานะรูปแบบที่สี่อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับท่านที่ลงข้อมูลไม่ถูกต้องนะสถานะต่อมานะครับปรากฏสีเขียวแบบนี้นะครับอันนี้เป็นทิศทางที่ดีนะครับระบุว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้วกรณีสถานะที่สามที่ขึ้นสีเทาแบบนี้ถ้าท่านไปยื่นเอกสารครบถูกต้องนะครับก็จะมาปรากฏสีเขียวแบบนี้เช่นเดียวกันนะนะครับนี่คือเป็นลักษณะสิ่งที่เราควรทราบนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าผู้ลงทะเบียนเนี่ยนะครับผมมีการลงทะเบียนเรียบร้อยอยู่ระหว่างการส่งข้อมูลผู้ลงทะเบียนเพื่อการตรวจสอบสถานะบุคคลต่อไปนะครับหมายเหตุจากสถานีเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลการลงทะเบียนได้แล้วยกเว้นนะครับในการตรวจสอบสถานะบุคคลกับกรมการปกครองแล้วพบว่าข้อมูลเนี่ยยังไม่ถูกต้องต่อผู้ลงทะเบียนจะต้องไปแก้ไขข้อมูลณหน่วยรับลงทะเบียนสถานะนี้สีเขียวนี้ทั้งกลุ่มคนที่ไม่มีครอบครัวและก็มีครอบครัวนะครับสิ่งที่จะแปรเปลี่ยนไปก็คือมาเป็นแบบนี้หรือเป็นสีแดงนะครับเพราะนั้นถ้าเป็นสีแดงเนี่ยนะครับในกรณีที่ไม่มีครอบครัวท่านจะต้องพิมพ์เอกสารแล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องนะครับส่วนคนที่นะครับมีครอบครัวที่ท่านไปยื่นไว้แล้วเนี่ยท่านก็ต้องไปหน่วยงานนะครับที่รับลงทะเบียนที่ท่านยื่นครั้งแรกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปดำเนินการแก้ไขตามคำแนะนำที่เขาระบุไว้อันนี้กรณีที่นะครับไม่ผ่านเนาะนะแต่ว่าถ้าผ่านเนี่ยนะครับก็จะปรากฏสถานะแบบนี้ก็คือการลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับในส่วนของด่านแรกนะสำหรับในรอบสองนี้ก็คิดว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยนะครับปรากฏสถานะด่านแรกขึ้นสีเขียวขีดถูกแบบนี้งามๆแบบนี้เลยนะยังไงใครที่ตรวจสอบรอบสองขึ้นสถานะผลการลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปนี้หน่อยนะจะได้รับทราบกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับในเรื่องของด่านแรกท่านผ่านเรียบร้อยแล้วนะนะครับ ต่อมานะครับกรณีที่ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะก็ขึ้นสีแดงดังว่านะครับผมนะเป็นกากบาทในส่วนของด่านแรกอันนี้แหละครับก็ต้องไปแก้ ก็ต้องไปแก้ไขตามที่บอกไปเนาะนะครับไปตรวจสอบในเรื่องของข้อมูลกรมการปกครองอีกทีนึงซินะครับติดต่อทางด้านของนะครับอำเภอดูซิว่าข้อมูลรายละเอียดมาอะไรที่ไม่สมบูรณ์นะครับนะรูปแบบนี้มันก็จะเป็นภาพที่นะครับไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะเพราะว่าเสียเวลาในเรื่องของการแก้ไขพอสมควรนะครับแล้วก็เข้าใจในมุมของท่านที่นะครับที่ต้องเดินทางหลายๆรอบโอ้โหอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะฮะเสียเวลาด้วยเสียค่าใช้จ่ายด้วยนะครับและที่สำคัญนะก็ยังไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยมันก็มันก็เหนื่อยหลายต่อเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ให้กำลังใจกันนะครับ ต่อมานะครับผมในเรื่องของใครที่ผ่านด่านแรกสีเขียวแล้วแน่นอนก็ไปรอในการตรวจสอบคุณสมบัติซึ่งก็ต้องบอกว่าหลายด่านเหลือเกินนะด่านแรกว่ายากด่านที่สองยากกว่านะครับอันนี้ขอบอกเลยในเรื่องของการพิจารณาคุณสมบัติเนี่ยนะครับเพียบเลยนะเจอกันยาวๆนะครับที่จะปรากฏในด่านที่สองก็คือมกราหกหกเลยนะครับผมนะเพื่อจะตรวจสอบนะครับในเรื่องของคุณสมบัติของท่านนะครับกรณีที่ตรวจสอบแล้วไม่ผ่านนะครับในด่านที่สองก็จะปรากฏแบบนี้แต่ที่สำคัญเขามีการให้ท่านเนี่ยนะกดปุ่มเพื่อจะขออุทธรณ์นะครับผมอันนี้เดี๋ยวขึ้นไว้เหมือนกันนะให้ดูเป็นตัวอย่างสำหรับในเรื่องของการขออุทธรณ์ผลนะทำกันอย่างไรนะครับในกรณีที่ผ่านแล้วกันนะครับก็แน่นอนว่าจะต้องไปยืนยันตัวตนด่านที่สามอันนี้ต้องบอกว่าง่ายๆไม่ได้ยากนะครับผมก็ไปที่สามธนาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารธกสย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีนะครับหลายท่านบอกว่าเอ๊ะต้องเปิดบัญชีไหมไม่เกี่ยวกันเพราะว่าสิ่งที่ยืนยันตัวตนและใช้สิทธิ์เนี่ยเขาใช้ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับที่เป็นแบบสมาร์ทการ์ดหรือเรียกว่าอเนกประสงค์นะครับผมเท่านั้นอ่าเพราะนั้นนี้ก็แบ่งปันกันนะครับให้ท่านได้รับทราบนะเพราะนั้นไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีนะครับผมแค่ไปยืนยันตัวตนเท่านั้นนะครับก็เสร็จสับเมื่อเสร็จสับก็รอใช้นะครับทางด้านของกระทรวงการคลังก็จะประกาศว่าเอ๊ะนะครับวันไหนเดือนใดนะที่จะต้องดำเนินการนะครับใช้สิทธิ์นะของผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปีนะครับล่าสุดนั่นคือปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกผ่านทางด้านของบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองอ่ะภาพประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นด่านที่นะครับท่านจะต้องรอตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับก็เป็นภาพแบบนี้เลยในเรื่องของการที่ลงทะเบียนก็อยู่ในกรอบนะครับห้ากันยาถึงสิบเก้าตุลานะครับนั้นเดือนกันยาก็จะทยอยประกาศผลนะสำหรับในแต่ละรอบแต่ละรอบนะครับซึ่งปัจจุบันคือรอบที่สองแล้วนะครับก็ลองตรวจสอบดูนะครับแล้วก็ผ่านด่านแรกแบบนี้นะครับผมก็จะไปสู่ด่านที่สองก็คือผลการพิจารณาคุณสมบัติก็รอมกราปีหกหกนะครับผมตามนี้ไม่ผ่านก็ยื่นอุทธรณ์ผ่านก็รอยืนยันตัวตนในด่านที่สามนี้นะครับก็สามธนาคารตามที่ว่าแล้วก็รอกระทรวงการคลังประกาศนะครับในเรื่องของการใช้ผลต่อไปซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าถ้าเสร็จสับนะเดือนมกรานะครับเสร็จสมบูรณ์นะครับเดือนกุมภาก็อาจจะมีการเริ่มใช้นะครับสำหรับผู้ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมทีอยู่แล้วปัจจุบันก็ใช้ยาวๆไปไปจนกว่าเขาจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงในการเริ่มใช้สิทธิ์นะครับสำหรับนะนะรูปแบบรอบใหม่ของผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเองนะครับผมอ่ะก็เป็นภาพประมาณนี้นะครับวันนี้สองเรื่องที่นำมาแบ่งปันอัปเดตกันก็นะลองดูเป็นข้อมูลประกอบในส่วนของแต่ละกลุ่มที่มีสิทธิ์ในการที่ดำเนินการนะครับผมวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งรอบเก็บตกจำนวน สามจุดศูนย์เก้า ล้านสิทธิ์ก็ดี หรือนะครับในเรื่องของการฟังผลสำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับนะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรอบที่สองที่เกิดขึ้นก็ขอให้โชคดีทั้งสองโครงการนั้นเลยนะครับผมเอาละขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวมีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมเนี่ยนำมาแบ่งปันพูดคุยกันนะครับอย่าลืมนะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมพิมพ์มาแบ่งปันกันได้ยินดีที่จะหาข้อมูลครับแล้วก็มาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลแล้วก็เข้าใจในวิธีของการดำเนินการเพื่อจะนะให้ท่านได้ดำเนินการได้อย่างถูกต้องช่วยเหลือกันภาพประมาณนี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับวันนี้ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ